คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มด้วยนะคะเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้ตั้มด้วยนะคะ เรามาดูผลลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆของวันที่แปดกันเลยค่ะผลออกนะคะเจ็ด หกสองนะคะเพื่อนๆแล้วก็เก้าสามของเราหลุดนะคะเมื่อวาน ลาวสตาร์เราหลุดค่ะ เลขไปอยู่ตรงฮานอยหมดเลยนะคะ หกสอง แล้วก็สามเก้าเก้าสามค่ะเพื่อนๆเสียดายมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆการเสี่ยงโชคมีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะคะเพื่อนๆต้อมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะเพื่อนๆแนวทางเลขเด่นประจำวันนะคะว่าวันนี้มีเลขเด่นอะไรแล้วก็ต้องรวบรวมเก็บสถิติหวยออกทุกๆวันนะคะเพื่อมาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆถ้าเลขที่ต้อมให้ตรงกับเลขที่เพื่อนๆชอบก็สามารถแคปหน้าจอไปเลือกซื้อได้เลยนะคะเพื่อนๆ ต้อมก็พยายามหาเลขเด็ดมาให้เพื่อนๆนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเลขในตารางลาวสตาร์จะมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มีเลขห้านะคะเลขศูนย์เลขเก้าเลขเจ็ด เลขสามนะคะเลขแปดตัวสุดท้ายก็คือเลขหนึ่งค่ะ เลขเด่นจะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเลยนะคะคือเลขเจ็ดกับเลขสามนะคะ เลขเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดนะคะส่วนเลขสามก็มีสามศูนย์ค่ะ สามห้านะคะ แล้วก็สามเก้าค่ะ ตามตัวเดิมนะคะเพื่อนๆอาจจะยังมานะคะสามเก้าเก้าสามเนาะแล้วตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขห้านะคะ กันเลขห้านะคะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้านะคะเลขเบิ้ลค่ะห้าห้า แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะ ต้อมชอบ ห้าแปดค่ะ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดแปดค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือเก้าเจ็ดนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลขเด่นไปเลยนะคะ วิ่งเลขเจ็ดรูดเลขสามนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะนำเลขในตารางลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆไปจับชุดกันเองได้นะคะ เพื่อนๆคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ โชคดีทั้งวันเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย